ยืนเมาแมนเฮ้านี่แหละวันนี้
ค่ะพี่น้องค่ะสิพาพี่น้องมาเบิง
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนบริษัท
ใช่ค่ะ
สิพาพี่น้องมาเบิงอ่าช่วง
คำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในงานผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ช่วงพิเศษค่ะพี่น้อง
เครื่องดื่มโสมโอ
ค่ะ
น้องต้นน้ำน้องมานะแล้วก็น้องยูโรแล้วก็น้องขวัญค่ะ
ทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานมากที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ไฟไลปรับพนุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์ผ้าใช้ได้ทั้งครอบครัว
ไปแบบเร็วๆพี่น้องครับเออมือนี้นะครับ
แม่นแล้วลืมเด้ ลืม
ขอบคุณทางวันหนึ่งจำนงเทโอกาสกับสาวน้อยแพงมีโอกาสมาห่วมบุญห่วมงาน
ค่ะ
ตอนนี้ฝากศิลปินทีมงานดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่
ค่ะ
บนเวทีครับขอเสียงประมือต้อนรับน้องยูโรน้องมานะน้องต้นน้ำและน้องขวัญเพชรบ้านแพง
เชิญค่ะ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาหาบักอายปีสายอ่อนวอนวอนหา นานวลนวลโอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย ชวนน้ำกันครับ จากไปเมื่อเดือนกุมภาเดี๋ยวจากบ้านนา ลาบ้าน ลาลับบ่เห็นกับน้องอนงว่าไปอายคงมาล้อตาคงจอย พวกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ เม็ดจอยเลยบ่เห็นหอดไงไปยืนห้องไห้ขึ้นมาซาเขียวเอ้ย โอ้ยนอนอายนอนอายไอ้ขอนอนกระสองบอลบอลหน้าปิดเวลาเดือดเดือดอารมณ์มาไหลนี่เพื่อไปตาละนี่นานี่ไอเพื่อไปตาละนี่นานี่ไอละนี่ไก่จากบ้านหัวหน้ามือบ่เมื่อไปเอื้อเพื่อกระเด็กว่าสุดสัตว์ขอไปวันกับส่งขึ้นทีตัวผมนี่มาเป็นที่เพื่อข้าตัวผมนี่มาเต็มเทศเป็นบ้านนั้นก็บอกขึ้นมาจากทั้งหมดหมดหมดไม่ตายถึงบ่เหลือไปเอื้อเพื่อกระเด็กว่าสงสารขอไปวันกับส่งขึ้นทางบ้านนั้นในมือละเธอดีไปเที่ยวนั้นในมือละเธอดีไปเที่ยวซื้อว่าน้องเกี่ยวน้ำสกุลปืนบุญก็เดินมือบอกบานออกจากบ้า ใส่กระโปรงสีแดงยาตาทุกกระบาดเพียงใบรักไว้ใบสีนาผู้ตายยิงกังดึงใบสีนาผู้ตายยิงกังดึงใบผู้สีตึงตึงอีกลักบอกใบผู้จำได้ง่ายดีบ่ได้เกี่ยวเกิดมาในสานีสานีสิขออยู่นั้นโดนสิขอล่างขมวนไปอยู่บนเมืองฟ้ากลับมา สะดือเกี่ยวดีที่ต้องการคือไอ้คืนมา พี่ หนึ่งเดียวนามสกุลเดิม สีดำคือมือยังรักเสียงตึงใจ ไม่ว่าน้องที่หายสำลาบายก็เคยได้ตัวที รักเดียวมีเพียงเดียวเท่านั้นเด้อเวลาจนเสียงเดือน้องได้ยินหรือบ่ คืนมาหาไอ้สาลาเตรียมเงินลากับของมันเป็นหัวเอ้ยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บอกคำน้อยไอ้เรื่องละลงพวกน้อยละแม่นตา ขอบคุณครับ
มวนต่อกับน้องมานาก่อนกันละกันครับ น้องลาน้องลาเมื่อเมษาผ่านในวันสงกรานต์นัดกันว่าจะไปขอ เธอเปลี่ยนเวลาและหน้าพี่ตั้งตารอพี่เริ่มใจฝ่อพอรอแล้วก็เปลี่ยนไป น้องไกลน้องไปกับรถผ้าป่ากรุงเทพเขามาบอกว่าจะไปทำงานเธอบอกพี่จ๋าว่าขอเวลาไม่นานที่เราพูดกันวันออกพรรษาแน่นอน หนาวลงตอนมาเงินนอดวันว่าวันใดเป็นอื่นหนาวลงตอนมาเงินนอดวันว่าวันใดเป็นอื่นขวัญมานักเดินคิดแล้วหนังงง เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวแปรให้รอก็จะงางหายป่านนี้คงมีคนคอยเอาใจหน้าพี่ทนได้แต่ใจพี่นอนกลางคืนหวนคืนหวนคืนพี่ยังคอยเจ้า มาเป็นเจ้าสาวอย่าให้นอนหนาวละเมอ ออกพรรษาแล้วมาไม่เห็นหน้าเธอหนาวลมของใจหรือเจ้าสาวไม่เจอเธอหาย เสียดายเสียแห้งมาเบาเสียดายเสียแห้งมาเบาตัวของเอากันแล้วนะพอสิไปขอน้อเจ้าโดนั้นภาษามุมแม่นพ่อคืนคงเป็นเอินหนาวลมมาสา เจ้าสาวบอกมา ลมหนาวเออสามเออ น้องต้นน้ำเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องครับ เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจแพ้โดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำย้ำข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้ งาน กอบกู้ความฝันเรียกขวัญกับคืนหัวใจต้องปณิธานไว้บอกว่าใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วอยากยืนสาวใดเอิญสิเมินใส่เล่ป่าคนหัวใจมานยาอย่าได้อย่ามาอยู่ มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอบอกให้แต่แม่เท่านั้น นอกใจจากนี้ไม่ใช่หัวใจหยัดยัน แต่เป็นการป้องกัน กลัวรักร้าวรันซ้ำรอยจะตากตำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำบอยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไปคิดถึงคนใจดำ เตือนใจย้ำไปทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ต่อเฮานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนแน่นอนอุ่นนนตามพอเวลาเศร้าพักรักจ๋าอย่ามาไกล ขอพักใจ ไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะความยานกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจคงคืนจำศีลพาชีวิตปิดเทอมหากพบเมื่อไรจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วครับมาทำงานเจ้าหาเงินตักวังไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้หลักลวงน้ำตาลวงกันเคยควงน้ำสาวขอทำงานในลืมเขา เรื่องผู้สาวสิโซ ไว้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณครับ ขอทีมงานเพลงวันแรกสวัสดีพี่น้องครับ อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถเหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวไว้โรงทอบ่ายวันตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกันโรงพอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยเนาะสาวโรงทอก็รักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาอย่างผู้สาวโรงทอขอบคุณครับ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ พอมีกายหน้าผากมันไม่พอหนุ่มโรงพึ่งเขาแย่งไปใจคอ หนุ่มโรงพึ่งเขารวยเลยเป็นต่อ แอบรักสาวโรงทอในสาวโซกาดู เอาลึกขึ้นเต้นน้ำกันครับ เสียแห้งลุงโอ้ยแห้งลุงสาวลงท่อสบายสู่พี่เอ้ยบอกคิดว่าสิผ่านเป็นไปได้จากได้ เจอแบบไม่โอ้ยแบบไม่บ่อยากอยากอายคุณน้ำตารินเต็มถนนพอดุมร้องจึงแย่ง หนุ่มโรงไม้ไผ่ระอกเป็นแผล ลาทับแขกจะกลับพักสะแบงใกล้ถึงวันสะโรงพอเขาแต่ง ให้ของขวัญเจ้าสาวเป็นฝ่ายแดง ช้ำใจแห้งไอ้หนุ่มโรงไม้พายรัก เป่าครับ อกหักเล่นจะกำเว้นอย่างนี้ อกหักไม่จะกำเว้นอย่างนี้แม่นางเอ้ยเข้ามาขับแท็กซี่เลยติดพักกับเสาไกลเลยต้องเข้าลงไม่พอตกนะแอบรักสาวตาว่างที่อยู่โรงพ่อนั้นปัดใจให้ ใจให้หนุ่มน้องจึงรูปหล่อสาวลงพ่อหลอกอาย สิตายนะ กำมีเหตุกำมีเวรโอ้ยน้อโอ้ยนั่นละเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ